พามาดูอาคารพาณิชย์ให้เช่าครับ ใครที่ต้องการทำเลเพื่อทำธุรกิจนะครับ ให้เช่าเดือนละ 13,000 บาท ชั้นล่างกั้นกระจกแล้วนะครับ ชั้นล่างกั้นเป็นห้องกระจกมีแอร์นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูทั้งหมดว่าจะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ฮะ แต่ก่อนเป็นร้านเสริมสวยนะครับ แต่ก่อนเป็นร้านเสริมสวย ก็กั้นกระจกมีแอร์เรียบร้อย แล้วก็ ด้านหลังก็จะมีห้องน้ำ เดี๋ยวพอพ้นประตูนี้ไปนะครับ ขวามือ เนี่ยครับ ตรงนี้ขวามือจะมีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นครัวครับ ครัวปิด มีเหล็กดัดนะครับ เป็นครัวปิดต่อเติมเต็มนะฮะ แล้วก็ มีปั๊มน้ำนะครับ กรณีถ้าน้ำไม่ไหลคุณสามารถใช้ปั๊มน้ำได้ นะฮะ ก็ใช้น้ำได้ตลอดเวลานะครับ ชั้น2ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กัน อาคารใหม่นะครับ ไม่เก่าไม่มีรอยวาดเขียนต่อเติม ซ่อมแซมไม่มีฮะ อาคารใหม่นะครับ ชั้น2ก็จะมีห้องนอนห้องหนึ่งนะครับ ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือนะ เมื่อกี้เราเดินผ่านมา เดี๋ยวออกมาดูก็ได้ เนี่ย ก็มีเหล็กดัดนะครับ ทำเลดีครับ มันอยู่ตรงข้ามกับเซเว่น อยู่เส้น ไร่หนึ่งชากค้อ เส้นหนองขามชากค้อนะครับ อยู่ใกล้ๆกับตลาดบิ๊กมาร์เก็ตนะฮะ นี่ครับห้องน้ำ โซนมันจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ 3 คูหา 3 ชั้นนะครับ ชั้น1 ชั้น2 ชั้น3 โซนมันจะเหมือนกันหมด คือมีห้อง ออกจากห้องมาก็เป็น ห้องน้ำอยู่ขวามือ และนี่ก็คือ อันนี้ระเบียง ปิดแล้วครับกันนก เพราะว่าหลายคนเคยอยู่อาคารพาณิชย์แล้วประสบปัญหาก็คือพวกนกพิราบมาอยู่มาทำรังนะครับ อันนี้ก็คือกั้นไม่มีนกครับ สะอาด ชั้น3เหมือนกันนะ เหมือนกัน แต่ว่าชั้นนี้พิเศษหน่อยนะ เดี๋ยวให้ดูความพิเศษ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็คือมีห้องนอนเหมือนกัน มีห้องน้ำเหมือนกัน ตอนนี้มีคนอยู่นะครับ ตอนนี้มีคนอยู่นะ บ้านไม่ได้รกร้างนะครับ บ้านยังมีคนอยู่ อาคารยังมีคนอยู่ นี่ที่บอกว่าชั้น3พิเศษ มันมีฉากกั้นแอร์ กั้นไว้แล้วโซนนี้นะครับ ถ้ากรณีคุณจะเพิ่มเติม จะนอน จะทำเป็นห้องนอน ทำเป็นห้องแต่งตัวนะครับ ถ้าคนอยู่เยอะเนี่ย มันกั้นตรงนี้ได้อีกห้องหนึ่ง เพราะมันทำฉากแอร์กั้นไว้แล้วเนี่ย เห็นไหม คุณสามารถเสริมเป็นห้องได้เลย จะทำเป็นห้องแต่งตัว ห้องเสื้อผ้า ห้องคือสะดวกมากห้องนี้ เห็นไหม มันจะไม่ open เหมือนชั้น2 ชั้น2ไม่ได้กั้นมันก็จะ open นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าหรือต้องการซื้อตึกนี้ก็ขายด้วย พี่ติดต่อตามเบอร์พี่เจ้าของได้เลย ผมขึ้นหน้าจอนะ